มาที่พรรคพลังประชารัฐก่อน วันนี้ที่พรรคพลังประชารัฐมีการประชุมพรรคกันครับ และที่ผ่านมาช่วงบ่าย บรรดานักข่าวที่พรรคพลังประชารัฐร่วมกับบรรดาสสครับก็ได้มีการอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปี
อ๋อ
ในวันศุกร์นี้ด้วย
ศุกร์นี้จะครบเจ็ดสิบแปดแล้วนะ
แต่เป่าเค้กให้ล่วงหน้าก่อนสาม
อ่า
วันไปดูบรรยากาศกันครับ
อ่า
ลุงป้อมขาวันเกิดมีอยากอยากขออะไรไหมคะ
อยากอะไรนะ
ลุงป้อมขาวันเกิด อยากได้พรอะไรคะ
ขออยากให้พรรครักกันเป็นทุกคนนะครับ เป็นหนึ่งเดียว อยากให้อยากมีความรักในพรรคให้ไว้มาก เพื่อที่จะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองต่อไปให้ดี นะครับ
โอ้โห
โอ
พร้ที่อยากได้ก็คืออยากให้คนในพรรครักกัน
ชื่นมื่น เออ
อยากให้พรรคเป็นสถาบันการเมืองต่อไป
อ่า
นี่ฮะนี่เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่พรรคพลังประชารัฐครับ สื่อมวลชนที่พรรคร่วมกับสสร้องเพลงอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรด้วยความชื่นมื่น
อืม
ปีนี้อายุครบ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ แต่เป็นการอวยพรล่วงหน้า
โอ้ อันนี้เค้กแบบมาเป็นชิ้นๆเลยนะ
มาเป็นชิ้นๆ
แบ่งเค้กมาเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้แบบให้บิ๊กป้อมมาหั่นแบ่งอย่างนี้ไม่มีนะเขาแบ่งเค้กมาให้บิ๊กป้อมนะ
โอ้นี่ ก็ใครอยากกินรสอะไรคุณก็
อ๋อต่างคนต่างซื้อมาอย่างนี้เหรอ
ใครอยากได้ อยากได้กระทรวงเอ้ยไม่ใช่อยากได้รสไหน
อ๋อเค้กเค้ก
เค้ก
เตรียมมาให้เป็นชิ้นๆอ๋อนี่หลากหลาย
อยากได้ช็อกโกแลตคุณก็หยิบช็อกโกแลตไปเนี่ย คุณอยากได้เผือกอย่างเงี้ยคุณก็เอาไป
เออเออเออ คือถ้ามันเป็นแบบก้อนเดียวเนี่ยมันจะได้กินรสชาติเดียวไง
ใช่
อ่า
มาหลายรสมันก็
แบ่งมาแล้ว
หลากหลายความต้องการ
ครับ
เนี่ยครับก็วันเกิดพลเอกประวิตรจริงๆคือวันศุกร์นี้นะฮะสิบเอ็ดสิงหาคม ทีนี้เนี่ยอ่ะเราเห็นบรรยากาศชื่นมื่นไปแล้วเรากลับมาที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้เนี่ยนักข่าวก็จับจ้องทั้งสองพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ วันนี้พลเอกประวิตรครับถูกถามตั้งแต่ขาเข้า ที่เข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลเลยคือวันนี้น่าสนใจจริงๆคือตอนเช้า เช้าตรู่เลยเนี่ยพลเอกประวิตรมีนัดกับรัฐมนตรีและคณะทูตจากจีน นะ
อืม
แล้วตอนแรกคนก็คิดว่าท่านจะมีการประชุมครม.ต่อแต่ปรากฏมาทำเนียบมาพบเจ้าหน้าที่จีนแต่ไม่ประชุมครม.ฮะ
อืม เอาตกลงไม่เข้าลาเลย
ไม่ได้เข้าฮะลาไป
อ๋อ
ก็บางคนก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ท่านงอนภูมิใจไทยงอนคุณอนุทินอะไรหรือเปล่าที่ไม่ชวนไปด้วยอะไรอย่างเนี้ยก็มีการตีความกัน
ไม่ อ๋อ
แต่ท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่าไอ้ขาเข้าก่อนก็แล้วกันก็ไปถามประเด็นเรื่องของการร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
อืม ครับ
พลเอกประวิตรก็บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานงานมาสายหน้าฮะพอโดนถามว่ามีเงื่อนไขอะไรในการร่วมรัฐบาลไหมส่วนขาลงก่อนออกจากทำเนียบ คือไม่ใช่หลังประชุมครม.นะฮะเป็นหลังจากที่พบปะพูดคุยกับทางคณะของทางจีนเขาแล้วก็มีการตามรายงานเนี่ยคณะบอกว่ามีการทำงานเคลียร์งานกันต่อ บอกว่าขาออกจากทำเนียบพลเอกประวิตรโดนถามซ้ำ ก็ย้ำว่าเขายังไม่ติดต่อมาส่วนเมื่อถูกถามว่าถ้าเพื่อไทยไม่ติดต่อมานี่จะไปเป็นฝ่ายค้านไหม พลเอกประวิตรตอบ สั้นๆฮะตอบว่าโห
อืม
ไปดูบรรยากาศกันนะ
ได้ประสานได้รับการประสานร่วมรัฐบาลยัง
ยังยังไม่รับ
ก็
ยังไม่รับ ยังไม่รับ
เรามีเงื่อนไขอะไรไหมคะถ้าจะร่วมรัฐบาล
ทำไมวันนี้ไม่เข้าประชุมครม.ครับท่าน
ท่านครับตกลงอยากไปร่วมไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยไหมฮะตั้งรัฐบาล
เขายังไม่ติดต่อมา
อ๋อ
ถ้าเขาติดต่อมาครับ
ถ้าเขาติดต่อมา
แต่เขาติดต่อมาคือจะไปร่วมเลยใช่ไหมครับท่านเพราะตอนนี้เงื่อนไขก็เหมือนจะได้แล้วครับ
แล้วแล้วหากเขาหากเขาไม่เชิญเราร่วมนะคะก็คือจะเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้ไหมคะ
ครับ
ท่านวันนี้งอนนายกหรือเปล่าครับ
ป้อมยังจะสู้ยังจะสู้
วัน วันวันวันนี้งอนนายกอะครับไม่ลาลาลาประชุมไม่เข้าครม.ครับ
วันนี้งอนกันหรือเปล่าคะทำไมไม่เข้าประชุม หรือว่าท่านติดภารกิจคะ ป้อม happy birthday เออสุขสันต์วันเกิด
เออ
คือที่บอกว่างอนนายกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสข่าวมา ว่าเพื่อไทยภูมิใจไทยเขาจะเอารวมไทยสร้างชาติไปร่วมรัฐบาลแต่ไม่เอาพลังประชารัฐ
อืม อืม
อันนี้รายงานข่าว
คือจริงๆเนี่ยวันนี้จะต้องเป็นวันที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยอวยพรวันเกิดบิ๊กป้อมในที่ประชุมนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเท่าถึงวันเกิดใครหรือก่อนวันเกิดใครประชุมครม.เนี่ยก็จะอวยพรรัฐมนตรีคนนั้นๆแต่วันนี้บิ๊กป้อมลา
ใช่ อืม ใช่ คือปกติพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นตัวแทนไงตัวแทนเพราะว่าเป็นนายกใช่ไหมก็จะเป็นตัวแทนอวยพร
เออ เออ
แทนบรรดารัฐมนตรีคนอื่น
แล้วนี่กลับไปตอนที่ยังประชุมครม.ไม่เสร็จเลยด้วยนะ
ใช่ฮะแต่วันนี้เนี่ยก็มีรายงานจากที่ประชุมครม.นะว่าพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องพลเอกประวิตรก็บอกว่าเดี๋ยวศุกร์เนี้ยเดี๋ยวท่านจะไปเป็นตัวแทนเองจะไปอวยพรพลเอกประวิตรที่บ้านป่ารอยต่อ
ไปเลยนะ ครับ นอกรอบ
นอกรอบไป
อ๋อ
แล้วถามด้วยมีถามด้วยวันนี้ว่าเอ๊ะมีใครเกิดเดือนสิงหาคมหรือเปล่า นี้รายงานจากครม.มา
อืม
คนที่ยกมือวันนี้เนี่ยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
ครับ
นายกก็บอกโอ้เมื่อวานได้อวยพรชุดใหญ่ไปแล้วนี่
อันนั้นไม่น่าใช่อวยพรนะ
นี่พรรคเพื่อไทย
เออ
ก็เรียกว่าหาคืนกันไป
ครับ
นะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยแหละครับวันนี้ท่าทีต่างๆนานาก็พลเอกประวิตรก็ไม่ตอบ
กฎหมายคปช กฎหมายเรื่องของการจัดหาที่ดินต่างๆก็เพื่อเพื่อทราบนะครับเพื่อเห็นชอบอนุมัติในการ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ นะก็ เรียกได้ว่าถูกถาม
ของเราในการทำงานที่ผ่านมา
นะเหมือนกันนะว่าพลเอกประวิตรไม่เข้าประชุมเนี่ยมีงานงอนกันหรือเปล่า
เราก็ดูแลที่อยู่อาศัยของประชาชนที่ทำกินของประชาชนโดยใช้กลไกคือกฎหมายของคปชถูกไหม
พลเอกประยุทธ์บอกไม่งอน วันนี้เขาก็ลากันหลายคน ส่วนเมื่อถามความเห็นเรื่องภูมิใจไทยจับมือตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทย พลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธเลยครับบอกไม่ทราบไม่มีความเห็นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเป็นเรื่องพรรคการเมือง ย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญ ส่วนเมื่อถามย้ำเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงเรื่องการตั้งสสรมายกร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และถามเรื่องว่าทุกครั้งเวลาเปลี่ยนรัฐบาลก็จะมีการเสนอแก้รัฐธรรมนูญเสมอพลเอกประยุทธ์ขออภัยฮะพลเอกประยุทธ์มองยังไง ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบและถามกลับว่าแล้วสื่อมองยังไงล่ะ จากนั้นก็ไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าทันที
ไม่ทราบผมไม่มีความคิดเห็นตรงนี้ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเขาว่ากันไปนะจ๊ะตามกลไกของรัฐธรรมนูญก็ว่าไปต้องยอมรับกติกาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ที่ผ่านมามันก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วรู้ยังอ่ะ รู้แล้วใช่ไหมแล้ววันนี้มันจะมีปัญหาอะไรกันนักหนากับรัฐธรรมนูญฉบับที่ว่าเนี่ย ขอบคุณครับ
นายกทำไมเปลี่ยนรัฐธรรมนูญกันทุกทีเลยนายกมองยังไงคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายเราย้อนไปดูตอนเช้ากันนิดหนึ่งครับ ตอนเช้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ ก็ถูกถามเหมือนกันนะครับว่าถ้ารวมไทยสร้างชาติจะไปร่วมรัฐบาลท่านว่าอย่างไง
อืม
พลเอกประยุทธ์ตอบสั้นๆเลยฮะตอบว่าแล้วแต่ แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เลยรวมไทยสร้างชาติจะร่วมหรือไม่ร่วม
เออ ครับ
ท่านวางมือแล้ว
ถูกต้องนี่แล้วแต่
อ๋อ
ส่วนท่าทีพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ครับนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรค ก็ออกมาย้ำอีกรอบครับว่ารวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงแล้ว
อืม
เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่กับพรรคแล้ว ส่วนพอถามว่าแล้วรวมไทยสร้างชาติได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยมาไหม ธนกรบอกว่าไม่ทราบต้องรอถามผู้ใหญ่ในพรรคแต่ส่วนตัวมองว่าหากจะไปร่วมรัฐบาลโดยหลักการต้องไปทั้งพรรค เพราะการเมืองที่ดีต้องพูดคุยกันในกระบวนการพรรค แต่ถ้ามีสมาชิกคิดอย่างอื่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านเพราะการโหวตแคนดิเดตนายกเป็นสิทธิ์ของสสทุกคน
อืม
เพราะตอนนี้มันมีข่าวลือรวมไทยสร้างชาติจะมีคนแกะไหม
อืม
ออกแหกมติพรรค
อ่า
เอกใช้เอกสิทธิ์สสอย่างนี้
เออมันมีกลุ่มที่แบบอยากไปมากๆกับอีกกลุ่มหนึ่งแบบว่าไม่ไปอะไรเงี้ย
เออ ครับคือ
จะเป็นไง
ตามข่าวว่าคุณสุชาติชมกลิ่นวันนี้นักข่าวไปถามคุณสุชาติด้วยนะ
อืม อ่า
คุณสุชาติก็บอกในในแนวที่ว่า ส่วนตัวคุณสุชาติคิดว่าอยากจะให้การจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าได้ คือพูดเหมือนกับว่าไม่ว่ามติพรรคจะเป็นยังไงจะโหวตให้เพื่อไทยอ่ะ
เออ อืม
แต่ก็ยังไม่ได้พูดชัดเจนขนาดนั้น
ครับเพราะฉะนั้นนะไปดูฮะที่ชัดเจนแล้วคือภูมิใจไทยฮะ
อืม
เกิด
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหลังประชุมครม.เสร็จวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะฮะคุณอนุทินบอกมั่นใจว่าขณะนี้เสียงพรรคร่วมเกินสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วนะฮะ
ประโยชน์อะไรกับ การทำงาน
อืม
เมื่อถามว่าแล้วทางพรรคเพื่อไทยเขาได้บอกแผนไหมว่าจะไปดึงเสียงสสแล้วก็ดึงเสียงสวให้ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงยังไง คุณอนุทินบอกว่าก็ทุกฝ่ายอยู่แล้วต้องช่วยกันเราต้องไปช่วยทำความมั่นใจให้กับทั้งสสและสวเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยประสานให้ภูมิใจไทย ช่วยดึงเสียงจากพรรคสองลุงมาด้วยหรือเปล่า
อืม
คุณอนุทินบอกว่าคือเพื่อไทยเขาบอกแล้วว่าให้ช่วยหาวิธีดึงเสียงทั้งสสและสวให้ได้เสียงเกิดความมั่นคงให้ได้ บอกแค่นี้ฮะเพราะว่าตอนนี้มันผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วเรายังเลือกนายกมันไม่ได้ แล้วย้ำนะคุณอนุทินบอกว่าไม่ได้เป็นการทิ้งลุงแล้วมาจับมือกับเพื่อไทยนะแต่อันนี้คือเพื่อไทยเขามาชวนให้ไปจัดตั้งรัฐบาลครับ
ทางเพื่อไทยนี่มีประสานมาว่าให้ช่วยดึงเสียงมาทางพรรคสองลุงบ้างหรือเปล่า
ก็ เขาเขาก็บอกแล้วว่าว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาเราก็ต้องช่วยกัน หาวิธีหาหาหนทางให้ผ่านไปแบบ มีความมั่นคงให้ได้สามมันก็เกือบสามเดือนแล้วนะครับ
การการออกมาจับมือเพื่อไทยนี่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับสองลุงหรือเปล่า
ผมไม่ได้ออกมาจับมือกับเพื่อไทย นะเพื่อไทยก็เชิญ พรรคภูมิใจไทยไปหารือแล้วพรรคภูมิใจไทยก็มี แนวทางของพรรคว่าโอเคถ้ารับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามได้ตามแถลงการเราก็พร้อมที่จะทำงานให้กับบ้านเมืองซึ่งก็ เพื่อไทยก็เป็นก็แถลงว่าโอเครับไอ้ข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยได้
ทีนี้นักข่าวก็ถามคุณอนุทินต่อนะฮะด้วยความที่ตอนนี้ชื่อคุณเศรษฐา
อืม
มีอุปสรรคมรสุมเยอะเหลือเกินกำลังโดนโจมตีอยู่เนี่ย ทางภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสบ้างไหมที่จะ สุดท้ายอาจจะมีการเสนอชื่อคุณอนุทินแทนนะฮะให้เป็นแคนดิเดตนายกในการโหวตกันในสภา
ตรงนี้ต้องให้เพื่อไทยเป็นคนแถลงเพราะเขาเป็น
คุณอนุทิน บอกแค่ว่า
แกนนำ
พรรคเพื่อไทยเขายังมีอีกสองคนไม่ใช่เหรอคือ
อืม
ก่อนที่จะมาถึงภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อไทยเขายังมีแคนดิเดตนายกอีกสองคน
เชิญให้ไป ร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้น
ครับ
เขาบอกไปทีละขั้น
คุณเศรษฐาโดนโจมตีแต่ยังมีอุ๊งอิ๊งกับอาจารย์ชัยเกษมอยู่
อ่า อ่า ครับ
นะครับทีนี้มาดูท่าทีอีกพรรคหนึ่งบ้างครับชาติไทยพัฒนาครับน่าจับตามอง
สภาพเศรษฐกิจและอีกหลาย ๆมิติของประเทศไทยนั้น
เพราะ ว่ากันว่า
นะครับกำลังฟื้นฟู
อาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่เพื่อไทยแถลง
ดังนั้นการทำงานในรูปแบบของรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งนั้นคือหัวใจสำคัญ
จัดตั้งรัฐบาลร่วมด้วยและอาจจะเป็นพรรคต่อไปฮะ
เรื่องการต่อรองกระทรวงนั้นเราคงไปว่ากันทีหลัง
วันนี้ คุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเทียบเชิญจากเพื่อไทย การจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
อันนี้ต้องดูก่อนว่า
นะนายวราวุธบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ชาติไทยพัฒนาแต่อยู่ที่เพื่อไทยเนี่ยเขาจะมาชวนเราไหมหากเขาส่งสัญญาณมาเมื่อไหร่พรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมที่จะพูดคุยด้วยครับ
ร่วมหรือไม่ร่วมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรานะครับแต่ว่าคงต้องขึ้นอยู่กับพรรคในขณะนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยกันณระดับหนึ่งว่าก่อนที่จะมีการลงคะแนน ลงคะแนนเลือกนายกครั้งต่อไปนะครับก็คงจะมีการพูดคุยกันนะครับอันนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันเพียงเท่านี้แต่ส่วนในรายละเอียดว่าจะพบกันอย่างไรเมื่อไหร่หรือที่ไหนอย่างไรนั้นเนี่ยคงต้องรอให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนส่งเทียบเชิญมา ก็ที่คุยกันเมื่อวันต้องบอกวันอาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนที่ได้ไปพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งทานโทษครับเลือกนายกอีกรอบหนึ่งก็คงจะมีการขอพูดคุยกันก่อนนะครับ
รออยู่นะ
รออยู่นะครับขณะที่อีกพรรคฮะประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานงานมาย้ำว่าทุกคนในพรรคมีสิทธิ์ออกความเห็นทั้งหมดแต่ท้ายที่สุดต้องยุติที่มติพรรคครับ
เออ <laughs> ต้องเป็นมติพรรค
ต้องเป็นมติพรรค
แต่ตอนนี้ยังโหวตมติพรรคไม่ได้องค์ประชุมล่มก่อน
ใช่ฮะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าท่าทีพรรคอื่นๆโดยเฉพาะขั้วรัฐบาลปัจจุบัน
อ่า
สงวนท่าทีกันอยู่ฮะจะบอกแต่เพียงว่าก็ต้องรอเพื่อไทยเขาติดต่อมา
อืม
และทุกพรรคบอกเหมือนกันหมดว่าเพื่อไทยเขายังไม่ติดต่อมาเลย
ครับ
อืม
ก็บอกต้องรอก่อน
ครับ
นะต้องสงวนท่าทีก่อนนะ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวก็ตกกระตากไม่ได้
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย